ขอต้อนรับสู่ Auto Review วันนี้เรามาพบกับกระบะยอดนิยมของไทยที่หลายคนรอคอย นี่คือ Isuzu D-Max รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ที่มาพร้อมกับการปรับโฉมใหม่เพิ่มเทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่เหนือกว่าเดิม รูปลักษณ์ภายนอกของ D-Max สองพันยี่สิบห้า ถูกออกแบบให้ดูแข็งแกร่งและทันสมัยมากขึ้น กระจังหน้าใหม่ขนาดใหญ่เสริมด้วยไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบคมกันชนหน้าออกแบบให้ดุดันกว่าเดิม เส้นสายรอบตัวรถมีความสปอร์ตและโฉบเฉี่ยวมากขึ้น ล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด สิบแปด นิ้วช่วยเพิ่มความดุดันให้กับตัวรถ ภายในห้องโดยสารได้รับการปรับปรุงให้หรูหราขึ้น วัสดุที่ใช้มีคุณภาพสูงเบาะนั่งออกแบบให้รองรับสรีระได้ดียิ่งขึ้น หน้าจอ Infotainment ขนาด สิบ นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แผงหน้าปัดดิจิทัลช่วยให้การขับขี่สะดวกยิ่งขึ้น ระบบเสียงรอบทิศทางให้คุณเพลิดเพลินตลอดการเดินทาง ขุมพลังของ Isuzu D-Max สองพันยี่สิบห้า ยังคงใช้เครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งจุดเก้า ลิตร และ สามจุดศูนย์ ลิตร ให้พละกำลังที่ดีขึ้นปรับปรุงระบบส่งกำลังให้มีความนุ่มนวลและตอบสนองได้รวดเร็วยิ่งขึ้น ระบบช่วงล่างได้รับการปรับจูนใหม่ เพิ่มสมรรถนะการขับขี่ทั้งทางเรียบและทางลุย ด้านความปลอดภัย Isuzu จัดเต็มกับเทคโนโลยีใหม่เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยเบรกฉุกเฉินระบบเตือนออกนอกเลนและกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาเพื่อเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ D-Max สองพันยี่สิบห้า ยังคงเป็นรถกระบะที่ตอบโจทย์การใช้งานทั้งเชิงพาณิชย์และไลฟ์สไตล์ มาพร้อมดีไซน์ล้ำสมัยเทคโนโลยีครบครันและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมใครที่กำลังมองหากระบะคู่ใจคันนี้ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม